นี่ครับก็สามารถฉีดได้ใต้โต๊ะซอกโต๊ะของเรา หรือฉีดขึ้นบนแบบนี้ก็ได้ครับเมื่อโดนยุงยุงก็จะตกลงมานะครับ นี่ครับตามหิ้งพระนะครับก็ฉีดได้นะครับก็โดยการที่เราใช้แค่น้ำยาล้างจานอย่างเดียวนะครับไปรับชมวิธีการทำพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำครับวิธีการ กำจัดยุงนะครับโดยที่เราไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็วิธีการนี้นะครับเราจะกำจัดยุงที่บินอยู่นะครับ เราก็จะมีน้ำเปล่านะครับก็ประมาณ ครึ่งลิตร หรือ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ตัวพระเอกของเรานะครับที่เราจะนำมา กำจัดยุงก็คือนี่ครับ น้ำยาล้างจานนะครับใช้แค่อย่างเดียวนี้นะครับ เราก็จะทำการเท น้ำยาล้างจานนะครับก็ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ครับได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็อาจทำการเขย่านะครับให้ น้ำยาล้างจานเราทำปฏิกิริยากับน้ำเปล่าเรา นะครับเขย่าให้เป็นฟองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อยุงบินอยู่ครับเราฉีดไปโดนตัวยุงนะครับ น้ำยาล้างจานก็จะไปเกาะปีกทำให้ยุง ขณะบินอยู่ก็จะ ร่วงหรือตกลงมาทันทีนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้สักพักนะครับเดี๋ยว น้ำยาล้างจานนะครับก็จะทำการ กัดกร่อนสำหรับตัวยุงนะครับแล้วก็ทำให้ยุงตายไปในที่สุดนะครับ ก็วิธีการฉีดพ่นนะครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับฉีดพ่นนะครับไปตามซอกตามมุมนะครับที่เราคิดว่ามียุงนะครับ นะครับหรือในห้องเราก็สามารถฉีดได้นะครับห้องนอนของเราก็ฉีดให้ทั่วนะครับเดี๋ยวถ้าโดนตัวยุงนะครับ ไม่เหลือนะครับยุงเราก็จะ ตกลงมาทันทีนะครับหรือตามบ้านนะครับห้องโถงแบบนี้นะครับก็ฉีดได้นะครับ ก็ไม่เป็นอันตรายนะครับสำหรับน้ำยาล้างจานของเรา หรือจะเป็นในห้องน้ำซอกมุมลักษณะนี้นะครับก็ฉีดใส่ได้เลยนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ